สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าก็บ่เช้าแล้วล่ะค่ะ สายแล้วจ้ะ แม่ยังบ่ทันได้กินข้าวเลยพี่น้อง หิวข้าวแฮงคัก เวียกหลายคัก เช้ามานี่ พอเฮ็ดเวียกแล้วเรียบร้อยแล้วแม่ก็จะมาตำแตงกินนะคะพี่น้องจ๋า แตงสามลูกใหญ่ๆ ค่ะ ก็เลยเอามาเฮ็ดสองลูก ลูกหนึ่งก็เอาไว้ค่ะ มันใหญ่โพด หิวข้าวค่ะ ต้องได้พากย์เสียงเอาค่ะพี่น้อง เพราะว่าสาวๆ เปิดเพลงเต้นอยู่ กลัวลิขสิทธิ์ค่ะพี่น้องจ๋า ก็เลยต้องพากย์เอานะคะ แม่พากย์ก็พากย์บ่เก่งหรอกพี่น้อง ไอ้แตงอันนี้ก็เอาเปลือกออกหน่อยนึง บ่เอาออกหน่อยนึง เอาออกบ่เบิดนะคะ เปลือกก็ยังมีคาเปลือกไว้อยู่ค่ะ ตำกินค่ะ ไม่ได้กินนานแล้วค่ะ ตำแตง โอ้ เช้ามานี่เวียกงานหลายหลาย เมื่อเช้านี้อากาศดีค่ะพี่น้อง แม่ก็เลยไปปลูกผักชีลาวไว้ค่ะ หว่านเมล็ดไว้สามกระถางจ้ะพี่น้องจ๋า ผักชีลาว แล้วก็ว่าจะเคลียร์ผักกาด ผักคะน้า ผักกวางตุ้งออก เดี๋ยวอีก 2-3 มื้อก็จะได้กินหมูกระทะ แล้วก็เลยรอวันนั้นแล้วค่อยเคลียร์ก่อนละกันจ้ะ <laughs> สายๆ มาแดดฮ้อนพี่น้อง โอ้ มาฮ้อนคักแท้มื้อเช้านี่ คือทรงอากาศดีสีเย็นๆ เนี่ยจ้ะ เฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้ว พอสายๆ มาป๊าด แดดออกเลยค่ะ ก็เลยเอาผ้ามาซักไว้ <laughs> เอาผ้ามาปั่นใส่แดดไว้ค่ะพี่น้องจ๋า ปั่นไว้รอตากแดด แดดดีคัก สายมา 9 โมงค่ะ แดดพึบเลยจ้ะ พอ 9 โมงมานี่ โอ้ย หิว หิวข้าว หิวข้าว ข้าวแม่ก็บ่ทันได้กินเลย มื้อนี้กินข้าวสายแฮงจ้ะ ก็เอาตำหมากแตงนี่ล่ะมาตำง่ายๆ ตอนแรกว่าจะทำซุปมะเขือ มันก็หลายขั้นตอนโพดเนาะ แม่หิว ใจจะขาดก่อนพอดี <laughs> ใส่มะเขือค่ะพี่น้อง มีมะเขืออยู่ในตู้สองหน่วย มันเหี่ยวแล้ว ก็เลยเอามาใส่ค่ะ มันเหี่ยวเฉยๆ นะคะ แต่มันก็กินได้จ้ะ <laughs> มันบ่ทันได้เน่าเนาะ มันเหี่ยวซื่อๆ ใส่ชูรส นี่ ก่อนหน้านั้นใส่เสียงบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า สาวๆ เปิดเพลงเต้น <laughs> สาวๆ เปิดเพลงเต้น แม่ย้านติดลิขสิทธิ์ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปพากย์เอาก็ได้ดอกสะดอก <laughs> ทีนี้นางก็เลยกลับมาดูบิงไบค์ละ นางดูบิงไบค์เหมือนเดิมละ ก็เลยโม้ได้ค่ะ <laughs> ตำแตง มื้อนี้กินตำแตงเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย กินตำแตงตอนเช้า ก็บ่ได้เช้าหรอกค่ะ สายแล้ว 10 โมงแล้วนี่ ยังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ ยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำอยู่ อร่อยล่ะ อร่อยแล้วพี่น้อง ใส่ปลาร้าอีกหน่อยนึงก่อน <laughs> เอานัวอีกจักหน่อยก่อน แต่ว่าก็อร่อยแล้วล่ะ มะเขือค่ะ มะนาวที่ใส่ก็มะนาวที่ปลูกข้างบนละจ้ะพี่น้องค่ะ ใส่มะเขือเป็นหน่วยใหญ่ๆ เลย นี่ค่ะ ตำแตงของแม่ หอมหอม แต่แซ่บปะค่ะ
คนที่เขาชอบเลยเนาะ ส่วนน้องบิง
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าอีกรอบค่ะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วค่ะ มาเด้อจ้า กินข้าวกับแม่ค่ะ ข้าวเช้า เกือบเที่ยงพุ้นละ <laughs> ข้าวเช้าเกือบเที่ยงค่ะ ตำแตง ตำแตงของแม่แซ่บอยู่เด้อค่ะ เด้อ กินข้าว
อะไรนะ คาโอริ
อันนี้
เก่งมาก ไป เราไปดูข้างในกันต่อครับ
ผักที่แม่ปลูกเลยจ้ะพี่น้อง
ทุกคน อุ้ยบิง
แต่มันทำไม่ได้อ่ะ
อุ้ย ทุกคนเราเข้ามา
แซ่บอร่อยค่ะ
แม่จ๋า อากอทำเหมือนพื้นแน่ๆ
จ้ะ แซ่บอร่อยค่ะพี่น้อง
ไหนดูสิ เมื่อกี้เจออะไร เด็กๆ มานี่ก่อน ก่อนที่เราจะไปดู
แม่ตำแตงกินลูก
เราเจอรู เราเจอกล่อง อุ้ย อุ้ย เราเจอกล่องไฟ ตรงนี้เป็นกล่องไฟสำหรับหมึกล่องหน โอเค นี่ นี่คือหมึกล่องหนสัญลักษณ์ของน้องบิงนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกันนะครับ ของไบร์ทของบิงเป็นรูปเดียวกันไหม อ่ะ บิงเอาเข้าเลยครับ อุ้ยเหมือนกัน
มื้ออื่นน้องเนเน่ เปิดเรียนค่ะพี่น้องหลังจากหยุดปีใหม่ไป อาทิตย์หนึ่งเนาะ หยุดปีใหม่ไปอาทิตย์หนึ่งพรุ่งนี้เปิดเรียนวันแรก
และตอนนี้นะครับเด็กๆมุดเข้าไปในบ้านในห้องอะไรไม่รู้อ่ะเป็นเหมือนห้องฝึกดาบพิฆาตอสูรหรือเปล่า เข้าไปข้างในเข้าไปกันได้หลายคนเลยอ่ะแล้วเหมือนจะมองเห็นตรงเนี้ยที่เป็นตัวหนูอะครับ ทุกคนเห็นหนูตัวเล็กไหม เป็นหนูตัวเล็ก
สั่นเบิดหิวข้าวค่ะมื้อนี้
เขาเรียกว่านินจา นินจาหนูนินจาหนูอีทอะนะเนี่ยนะเขาเป็นหนูที่เป็นนินจาครับเป็นตัวเล็ก ไหนครับไหนดูไหนดูไหนลูกบิงจะให้พ่อไปดูอะไรไม่รู้
เสียดายบ่มีขนมจีนนะคะ
พ่อมาดูรู อันนั้นคือใครเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อุ้ยเจอแล้วทำไมแก้มเขาเป็นแบบนั้นน่ะ เขาเป็นตัวน่ารัก
แต่ได้ไม่มีขนมจีน
พี่เบสเจอมูซันเหรอไหนดูรูนี้สิ
เอากินมาอยากกินขนมจีน
ไม่มีลูก
โอ้ตัวนี้เขาเก่งใช่ไหมพี่เบส
ไม่มีลูกแม่ไม่ได้ซื้อขนมจีนมาเลย
มูซันคือ เป็นหัวหน้าของ
ซื้อแต่แตงมาตำค่ะ
แล้วตรงนี้นะครับเป็นโซนที่เป็นห้องใหญ่มากๆเป็นห้องที่เป็นห้องสีชมพูเลยครับเพราะในโซนนี้จะมีตัวละครที่เป็นตัวผู้หญิงเยอะเลย
ล้างมือนะ
เจอแล้วชินุบุ ชื่ออะไรนะคนนี้ชื่ออะไรนะ
ล้างมือแล้วก็เช็ดมือ
เออเราเจอแล้วใน
อ้าว ผ้าแม่ได้แล้วเหรอติดติดละ
ตอนนี้เราเจอน้องสาวของพี่เบสแล้วนู่นมีซุโกะอยู่ตรงนู้น ไปดู
ปั้นผาใส่แดดค่ะ เสียงดังติดติดแล้วได้ละ
นี่น้องสาวของพี่เบสน้องบิงนี่เองแต่ตอนที่เป็นร่างโหดอ่ะตอนที่เป็นอสูรน่ะดูหน้าเขาสิ หน้าเขาอย่างโหดอ่ะ โอ้ หน้าเขาโหดมาก ตอนที่อยู่ใน
อร่อย
ก็จะเป็นตัวเล็กแบบบิงนั่นแหละแต่พอตอนเป็นอสูรน่ะดูสิ โอ้แต่คนนี้เขาเก่งนะเขาสามารถควบคุมอารมณ์ได้ ตอนนี้นะครับเรามาถึงห้องเรียนของ หน่วยพิฆาตอสูรนะครับ ห้องเรียนดาบพิฆาตอสูร ทุกคน
แม่ไปหาผ้าห่มมาก่อนได้ไหมอ่ะ
หนาวเหรอคะ
โอเคครับทุกคนและตอนนี้เราอยู่ที่ห้องเรียนดาบพิฆาตอสูรพี่เบสนะครับเป็นทันจิโร่
ก็กินให้หมดก่อน
ไม่ใช่ปานอะไรครับ
อ่ะ
ผ้าห่มอันนี้ได้ไหมอ่ะ
ปานวาน
ได้ค่ะอันนี้ได้เมื่อกี้ผ้าห่มมันผืนใหญ่ไปลูกไม่เอาอันนั้น
ใช่ไหม
ไว้ห่มในห้องละสิ
ใช่ไหมพิงไปคิดว่าใช่ไหมพี่เบสทำถูกไหมอ่ะ
คืนนี้หนูไปโรงเรียนหนูตื่นเช้านะ
ท่าแบบเอฟเฟกต์เนาะ
แม่ค่ะ
อันนี้นะครับเป็นห้องเรียนมีใครบ้างรู้จักไหมครับตรงนี้
ไม่ ค่ะ
ใช่ทันจิโร่ไหม เปิดไม่ได้เหรอเดี๋ยวพ่อช่วย
บางอันมันเปิดไม่ได้
อ๋อบางอันเปิดไม่ได้เหรอ อ๋อบางอันประตูมันล็อกประตูนี้เข้าไม่ได้ไบร์ททำไม เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
บ่ได้กินตำแตงโดนมากินก็แซ่บอยู่เด้อล่ะ
ตัวใหม่ ได้ตัวใหม่ครับทุกคน มันเป็นสีเหลืองๆ อ่ะ เอาแล้วบิงเปิด
ตอนแรก
บิงเปิดเจอป๊อปคอร์นอีกแล้ว ตัวนี้เดี๋ยวก่อนนะ
ตอนแรกว่าจะซุปมะเขือ
เลยนะตัวเหลืองเนี่ย ต่อไป ต่อไป
คิดไปคิดมาหิวข้าวแฮงนะพี่น้องจ๋า ก็เลยเอาแบบขั้นตอนเดียวง่ายๆ ละกัน ตำแตงดีกว่า
อุ้ย ไปได้ตัวอะไรเนี่ย เป็นปลาหมึก ใช่
ซุปมะเขือไว้เฮ็ดมื้ออื่น
ที่เราได้เนี่ย จะมาจากเรื่อง Monster Inc. ต่อไปตาบิง จะได้ไมค์วาซาสกี้ไหมอ่ะ อันนี้ได้คุณครู ทุกคนเรายังไม่เจอที่เป็นหมวกน้องไบร์ทเลยอ่ะ เอาละครับ จะเจอไหม ประตูบางอันมันก็ล็อกอะ หรือว่าอาจจะไม่มีนะ ไม่ อาจจะไม่มีอ่ะทุกคน ปิดหมดแล้วเหรอ ประตูล็อกเหรอ อ้าว ไม่มี ไม่มี ไม่มีไมค์วาซาสกี้ เออ ปิดหมดแล้วแม่ โอ้ มันเปิดได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันเปิดได้ทั้งหมดห้าประตู
มื้อเช้านี่แม่ก็ไปลงอัน เมล็ดผักใหม่พี่น้อง ไปลงเมล็ดผักชีใหม่สามกระถาง
ว้าว
ผักชีลาวนะคะ สามกระถางค่ะ มื้อเช้านี่อากาศดีก็เลยไปลงใหม่
ประตูนี้เปิดได้ทุกคน
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วจะพาไปเบิ่งสักแป๊บค่ะ
เฮ้ย นี่ไงห้องนอนเด็ก ใช่
กินข้าวเสร็จเดี๋ยวแม่พาไปดูสักแป๊บนึง
ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้เป็น
ผักชี
ถ้ากรี๊ดเยอะอะ
แม่ปลูกผักชีลาวไงเมื่อเช้าที่แม่ไปยืนดูแม่
อ้าว ประตูนี้อีก มีประตูนี้อีก หรือว่าอยู่ประตูนี้ เปิดได้ เปิดได้ เอาแบงค์เปิดได้ เฮ้ย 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 เดี๋ยวก่อน มี อันนี้มี
ปลูกรอบนี้หว่านห่างๆ พี่น้อง โรยห่างๆ บ่โรยหนาคือรอบที่แล้ว รอบที่แล้วโรยหนาไป <laughs> มันเกิดขึ้นมามันถี่แล้ว
มาแล้วครับทุกคน และตอนนี้นะครับ เรากำลังจะขึ้นรถนะครับ ไปดูมอนสเตอร์
ไปดูมอนสเตอร์
มอนสเตอร์อิง
เป็นรถแบบใหม่เหมือนรถอวกาศ เขาจะมีไฟฉายให้เราด้วยนะครับ เอาไว้ส่อง
มันบาด
มอนสเตอร์ พ่อแบงค์ก็จะถือไฟฉาย
มัน
ส่วนน้องบิงก็จะถือไฟ
เอาหนูไม่กินเหรอ
ส่องไปทั่วเลยนะครับ ตอนนี้ขบวนรถของเรากำลังแล่นเข้าไปในที่ความมืดแล้วนะครับ เจอแล้ว นี่
หวานไหม
นะครับ เหมือน
หวานไหม ไม่ใช่
อร่อย เอาลองกินดูสิ
ชื่อซันเดย์
แม่
พ่อแบงค์จำชื่อได้แล้วนะครับ นี่ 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 ตัวนี้เป็นกิ้งก่าเป็นครูใหญ่
จ้า
มีหลายตัวเลยนะครับ มีไมค์วาซาสกี้ ตัวโปรด
แม่
เดี๋ยวก็จบแล้วลูก เดี๋ยวก็จบแล้ว
ปิดไฟแล้วครับ ปิดไฟแล้วครับ ต่อไปเราต้องส่องไว้นะ มีคนส่อง
เห็นไหม เดี๋ยวก็จบละ
ถ้าเราส่องไฟฉาย เราก็จะได้มองเห็น อาจจะได้คะแนนด้วยนะ พ่อแบงค์คิดว่าน่าจะได้คะแนน
เดี๋ยวมันก็จบแล้วค่ะ
เราต้องส่อง ล็อกเกอร์ไหนจะเปิด เอาไฟฉายช่วยกันส่อง รถเขาจะขยับไปเรื่อยๆ เลยนะครับ ขยับ
แม่กินข้าวอิ่มแล้วค่ะพี่น้อง นี่จ้า นี่ ผักชีที่แม่ลงเมื่อเช้านี้ หนึ่ง สอง สาม สามกระถางค่ะ กระถางเก่านางล่ะค่ะนี่ กระถางเก่านาง รอบนี้โรยบางๆ บางๆ ค่ะพี่น้อง รอบที่แล้วโรยถี่ไปเนาะ โรยถี่เกินไป ทีนี้พอนางเกิดมันก็อัดอัดอัดกันขึ้น มันก็เฮ็ดให้ต้นน้อย ต้นไม่สวยนะคะพี่น้อง นี่จ้ะ รอบนี้โรยห่างๆ ค่ะ โรยบางๆ บัดนี้ก็สิมารอลุ้นแล้วบาดนี้ รอบนี้เกิดขึ้นมาจะสวยหรือเปล่า <laughs> อันนี้ผักแบ้ก็โรยถี่ไป ไปกินหลายรอบแล้วค่ะ โรยถี่ไป ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้าโรยบางๆ เอา เดี๋ยวอีก 2-3 มื้อจะทำหมูกระทะกินอยู่ เจอกันหมูกระทะ <laughs> อันนี้ก็ผักชีแม่ก็ใหญ่แล้วค่ะ อันนี้ก็โรยหนาไปอีกคือเก่า รอบหน้าก็จะโรยบางๆ อีก เหมือนกันเลยค่ะ รอบนี้ปลูกผัก ตอนแรกเกิดขึ้นมา ตอนกำลังเกิดนี่คือทรงสวย คือทรงงาม พอใหญ่ขึ้นมาแล้วมันถี่เนาะ มันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันก็โรยถี่ไป มันก็อัดอัดอัดกันไป มันก็เลยเฮ็ดให้ต้นลีบ ไม่สวยนะคะ นี่ค่ะ ต้นอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นหลายเติบแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ทำค้างให้นางค่ะ ทำค้างให้นาง มันคือต้นอะไรก็ยังไม่รู้เลย บวบเหรอ ต้นบักน้ำบ่ ต้นฟักบ่ หรือต้นอะไร รอดูออกผลค่ะพี่น้อง <laughs> ต้นอะไรเราก็ยังไม่รู้เลย